สวัสดีครับ ตอนนี้เราอยู่ที่ร้านส้มตำที่หัวหินนะครับ เป็นร้านส้มตำเจ๊ผึ้งซอยร้อยสอง อันนี้เป็นพวก ตับย่างปลาดุกมีไก่ น่ากินนะครับ สำหรับที่ร้านเนี้ยนะครับเขามีเมนูเยอะมากเลยนะฮะไม่ใช่เฉพาะอาหารอีสานนะเขามีอาหารตามสั่งด้วย นะครับ ค่อนข้างที่จะหลากหลายเลยทีเดียวนะ เดี๋ยวเราเข้าไปดูที่ร้านกันดีกว่า ครับทำส้มตำอยู่นะ อันนี้ก็น่ากินมาก ที่นั่งที่ร้านนะฮะ นี่ เขาก็จะมีที่นั่งแบบประมาณนี้ นี่น้องมาเตอร์น้องมาวิน bye bye หน่อยครับ นี่โอ้น้องมาวินนะครับวันนี้ไม่ค่อยสบาย มาดูน้องมาวินนะครับ จ๊ะเอ๋ ตอนนี้เรามาอยู่ที่ร้านส้มตำเจ๊ผึ้งนะครับ ซึ่งอยู่ที่หัวหินซอยหนึ่งร้อยสองในร้านเนี่ยเขามีเมนูหลากหลายมากนะ ไม่ใช่เฉพาะอาหารอีสานอย่างเดียว ซึ่งเขามีอาหารตามสั่งมีเมนูที่แบบเยอะมากอ่ะเป็นร้อยๆเมนูนะครับ โอ้วันนี้เราก็สั่งมาหลากหลายเหมือนกันนะ ไม่ว่าจะเป็นอาหารตามสั่งหรือว่าอาหารอีสานนะครับ ก็ฝากติดตามชม VinTer Story วันนี้ด้วยนะครับ ที่ร้านส้มตำเจ๊ผึ้งหัวหินหนึ่งร้อยสองครับผมสำหรับรายการที่มาสองรายการแรกนะครับ จะเป็นหมูย่างนะครับคอหมูย่างนะ แล้วก็มีส้มตำไทยนะครับผมส่วนของน้องมาเตอร์กับน้องมาวินอันนี้สั่งมาเป็น อาหารตามสั่งนะ ก็เป็นข้าวผัดกุ้งแบบไม่เอาผักเลยนะครับอ่าเดี๋ยวลองชิมส้มตำนะครับ ส้มตำเนี่ยเขาก็จะตำมาสีสันประมาณนี้เลยนะฮะเดี๋ยวชิมส้มตำนะเพื่อนๆ ในส่วนของส้มตำไทยนะครับ รสชาติ ออกหวาน นะเผ็ดกำลังดี รสชาติถือว่าเข้มข้นอ่ะ จานนี้จะเป็นต้มแซ่บหมูนะครับผม แล้วก็จานนี้จะเป็นหมูแดดเดียว เดี๋ยวลองชิมในส่วนของคอหมูย่างนะครับ นี่น้ำจิ้มจิ้มแจ่ว ถัดมาจานนี้นะครับเป็นลาบหมูทอดนะเขาก็จะทอดมาเป็นก้อนๆแบบนี้เลยนะครับเดี๋ยวต้องลองชิมสักหน่อยว่ารสชาติด้านในจะเป็นอย่างไรแล้วก็จานนี้จะเป็นก้อยหมูสุกนะครับผม ตอนนี้อาหารก็มาเต็มโต๊ะแล้วนะครับ น่าจะหมดครบทุกรายการแล้วนะครับสำหรับ ร้านครัวเจ๊ผึ้งในวันนี้นะครับที่หัวหินหนึ่งร้อยสองเมื่อกี้ผมสั่งกาแฟมาใช่ไหมเดี๋ยวลองชิมกาแฟหน่อยเป็นอเมริกาโน่ร้อน มีความหอมนะครับ อืม รสชาติเข้มข้นกำลังดี นะ เดี๋ยวลองชิมเป็น นี่ลาบหมูทอด นี่นะครับลาบหมูทอดของเขานะฮะ เดี๋ยวลอง ด้านในนะครับนี่ด้านในก็จะเป็นประมาณนี้ นะเขาก็จะมีความที่แบบกรอบนอกนุ่มในอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวต้องลองชิมว่ารสชาติจะเป็นอย่างไร อืม รสชาติของลาบหมูทอด นะก็จะกรอบนอกนุ่มในอย่างที่บอก นะ แต่กำลังดี ที่ร้านครัวเจ๊ผึ้งแห่งนี้นะครับ ฝรั่งเยอะมากช่วงกลางวันเนี่ยผมมากินนะ ฝรั่ง มากินเยอะมากครับ เขาน่าจะมาสั่ง เมนูอาหารอีสานนี่แหละอ่าอีกหนึ่งเมนูนะครับเป็นหมูแดดเดียวนะครับเดี๋ยวผมจะลองชิม นี่ในส่วนของหมูแดดเดียวเขาจะมีหน้าตาประมาณนี้ เดี๋ยวลองชิมแบบว่าไม่จิ้มน้ำจิ้มก่อนอืม ถือว่าเป็นหมูแดดเดียวประมาณว่าแบบ รสชาติ คล้ายๆตอนเด็กที่เคยกินอ่ะ ทอดมาแห้งๆ ไม่ฉ่ำ นะแล้วก็มีใบมะกรูด ประมาณอย่างนี้นะฮะ หมูแดดเดียวดีครับ นะ อ่ะ อีกหนึ่งจาน เป็นก้อยหมูสุกนะเดี๋ยวลองชิมดู นะข้าวเหนียวเขามาร้อนๆเลยนะครับ แล้วข้าวเหนียวร้อนตอนนี้ตอนกลางวันเนี่ย ตอนแรกเรามาไม่มีคนเลยนะตอนนี้คนแน่นแล้วแล้วที่จอดรถเขาข้อเสียอย่างเดียวคือเขาไม่มีที่จอดรถ อันนี้ผมโชคดีว่ามาแล้วได้จอดด้านหน้า นี่นะครับก้อยหมูสุก อืม
ก้อยอร่อยเนาะ
ก้อยหมูสุกที่นี่เขาจะใช้หมูแบบ เป็นชิ้นอ่ะ
อืม
จะไม่ได้เป็นหมูสับละเอียด แล้ว โดย texture คือ จะมีข้าวคั่วมีอะไรพวกนี้มีเครื่อง ครบอ่ะนะครับกัดเข้าไปคือ มีรสเปรี้ยวนำมาก่อนเลยรสชาติก้อยหมูสุกอร่อยมาก อร่อยจริงแหละ มีกลิ่นหอมๆของเครื่องเทศ นะครับ อันนี้เป็นคอหมูย่างนะฮะคอหมูย่างที่นี่ดีอย่างหนึ่งนะ คือเขาจะไม่ได้ติดมันมาก อืม ซึ่งพอมันไม่ติดมันมาก มันก็มีข้อเสีย คือมันก็จะมีความแข็งนิดนึง ข้าวเหนียว อืม ข้าวเหนียวนุ่มมากเดี๋ยวผมลองชิม ต้มแซ่บนะครับ อ่านี่ต้มแซ่บ อ่ะเดี๋ยวลองกินต้มแซ่บหมู ต้มแซ่บนี่แบบโดดเปรี้ยวมาเลยขอลองชิมหมูก่อน ตัวหมูเขาต้มมาก็กำลังดี มีความเปื่อย อืม เปื่อยประมาณนึง ถือว่าเปื่อย แต่รสชาติจะออกเปรี้ยวเปรี้ยวนำ อร่อยครับ ลองมา ครบ ทุกเมนูละของร้าน ครัวเจ๊ผึ้ง หัวหินหนึ่งร้อยสอง อาหารที่นี่ผมว่านะจังหวัด ประจวบที่อำเภอหัวหินนะ ร้านอาหารหลายๆร้านที่เป็นร้านอาหารทะเล รสชาติเขาจะแบบ เชงเชงกลางๆ ส่วนอาหารที่เป็นลักษณะของพวกส้มตำ น้ำตกอาหารอีสานเนี่ยหลายร้านอร่อย นะครับ วันนี้เราก็มาลองร้านชื่อครัวเจ๊ผึ้งอยู่ที่ซอยหนึ่งร้อยสองก็ถือว่าเป็นร้านที่ อร่อยนะกินได้นะครับแล้วก็มีคนกินเยอะด้วยคนในพื้นที่ที่นั่งดีบรรยากาศดีมีเพลงฟังนิดๆเบาๆ มีพัดลมหลายจุดนะ มาตอนกลางวันก็ถือว่าไม่ได้ร้อนมาก นะครับอาหารใช้ได้นะครับ เดี๋ยวเช็คบิลแล้วเดี๋ยวมาดูว่าวันนี้กินหมดไปกี่บาทฝากติดตามชม VinTer Story ด้วยนะครับ ครัวเจ๊ผึ้งหัวหินหนึ่งร้อยสองครับ
อ่าเมื่อกี้ที่ร้านครัวเจ๊ผึ้งหัวหินหนึ่งร้อยสองนะเรากินมาทั้งหมดนะครับประมาณเท่าไหร่นะสี่ร้อย สี่ร้อยสิบห้าบาทนะครับก็ถือว่าสั่งไปเยอะมากเต็มโต๊ะเลยนะราคาไม่แพงนะครับก็มาทานกันได้นะรสชาติก็กลางๆแหละ นะก็มีทั้งอ่าบางอย่างก็อร่อยโดดเด่นไปเลยบางอย่างก็รสชาติกลางๆแต่โดยรวมก็ถือว่ากินได้นะครับสำหรับคนหัวหินหรือคนที่ผ่านไปผ่านมาก็ลองแวะมาชิมกันดูครัวเจ๊ผึ้งหนึ่งร้อยสองสำหรับวันนี้ VinTer Story ลาไปก่อนครับสวัสดีครับบ๊ายบาย